ทุกคนเคยเห็นเจดีย์ที่ตั้งอยู่บนโขดหินกลางทะเลแบบนี้ไหมครับ และนี่คือเจดีย์กลางทะเลบ้านหัวแหลมแห่งจังหวัดจันทบุรีนั่นเอง ตั้งอยู่ที่ตำบลสนามชัย อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรีนะ การเดินทางของเรานะครับ สามารถนำรถไปจอดที่จุดชมวิวเนินนางพญาได้เลยนะ แล้วก็เดินลัดเลาะตามหมู่บ้านอีกประมาณ 200 เมตร สุดท้ายเราก็จะเห็นเจดีย์ที่อยู่กลางทะเลแบบนี้นะ ลักษณะของที่นี่ก็จะมีสะพานทอดยาวไปในทะเล ตรงปลายสุดของสะพานก็จะมีจุดกราบไหว้สักการะขอพรไว้ด้วยนะ และด้านหน้าถ้าเรามองออกไปก็จะเห็นเจดีย์สีขาวที่ถูกสร้างขึ้นบนโขดหินกลางทะเล
บรรยากาศดีมากคือแบบมันลมเย็นอะลมเย็นลมสบาย แนะนำนะครับแบบ ใครมาจันทบุรี แวะเนินนางพญาเนี่ยอย่าลืมมาแวะเจดีย์กลางน้ำด้วยเฮ้ยมันแบบสวยแปลกตา ใครจะไปรู้ว่าจะมีเจดีย์อะไรที่ตั้งอยู่บนเกาะน้ำกลางน้ำอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันดูแปลกดี
จากข้อมูลคร่าวๆที่ผมได้ไปทำการ research มานั้น คือว่าเมื่อสมัยประมาณ 200 ปีที่แล้วเนี่ยได้มีนายท่อนะครับไม่ทราบนามสกุล เป็นผู้สร้างเจดีย์บนก้อนหินนี้ สาเหตุที่สร้างก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดนะ แต่เชื่อว่าสร้างไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวประมงนั่นเอง เนื่องจากว่าการประมงสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงอันตรายใช่ไหมอย่างเช่นไม่รู้วันเวลาของมรสุมที่แน่ชัดอะไรประมาณนี้นะทำให้ชาวประมงสมัยก่อนนั้นเนี่ยต้องบนบานศาลกล่าว เพื่อให้ออกเรือได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ และสุดท้ายผมขอแนะนำเพิ่มเติมว่าถ้าเรามาในช่วง 5-6 โมงเย็นก็จะเป็นช่วง sunset พระอาทิตย์กำลังจะตก บอกเลยว่าเพิ่มความสวยเพิ่มความ unseen ความ Amazing อีกหลายเท่าตัวเลยแหละ